สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบและก็สนใจในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ก็มาดูงานซ่อมสีกันชนหน้ารีโวนะครับ ก่อนอื่นก็จะพามาดูบาดแผลนะครับ ที่จะซ่อมที่จะเก็บรอยกันนะครับ ตอนนี้ก็ถอดแยกชิ้นงานออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ ตัวบาดแผลก็จะมีพวกบริเวณด้านล่างนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ที่รอยแผลใหญ่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดแล้วก็มาขัดเปิดปากแผลกันครับ ตอนนี้ก็กำลังขัดด้วย กระดาษทรายนะครับ เบอร์ เบอร์ห้าร้อยนะครับ ขัด ให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะครับ ขัดเปิดทั่วทั้งชิ้นงานเลย ก็จะเป็นการขัดแห้งนะครับโดยใช้เครื่องขัดแห้งขัดลมนี่นะครับ ขัดให้ทั่วชิ้นงานก่อนครับ จากนั้นก็จะมาขัดเปิดปากแผลครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยทั่วชิ้นงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดอีกครับ เพราะเหลือตรงตามซอกตามมุมนะครับ ที่ยังขัดไม่ถึงนะครับ ก็เป็นการเตรียมพื้นผิว อ่า จากนั้นก็มาโป๊เก็บรอยนะครับ ด้วยสีโป๊พลาสติกนะครับ มีความยืดหยุ่นแล้วก็ยึดเกาะกับเนื้อพลาสติก ตอนนี้ก็ตัดมาที่เที่ยวสองนะครับ เที่ยวแรก กดถ่ายแต่ลืมกดบันทึกครับ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่ลงสีโป๊เที่ยวแรก และก็ตอนขัดเปิดแผลครับ นี่ก็มาต่อเที่ยวสองกันเลยครับ ก็จะรีดนะครับ รีดเก็บแผลนะครับ เก็บแผลรอยครูดนะครับ ตรงมุมกันชนนี้จะหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็จะเก็บโป๊เก็บรอยสัก สามสี่ เที่ยวนะครับ จากนั้นก็มาขัด แต่งนะครับ ให้สีนั้นเรียบไปนะ ก็จะจบด้วยการโป๊สีโป๊ดำเลยนะครับ โป๊ เสริมแล้วก็ขัด ขัดได้เลยนะครับ จนจบขั้นตอนการโป๊เลยนะครับ ตัวสีโป๊ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาพ่นสีรองพื้นนะครับ สองเที่ยวนะครับ ก็จะพ่นเฉพาะตรงบริเวณบาดแผลนะครับ หรือพ่นเฉพาะจุดที่เราโป๊ไว้ครับผม สองเที่ยวแล้วก็ทิ้งไว้ให้สีโป๊สีพื้นแห้งนะครับ เซ็ตตัว จากนั้นก็มาลงสีจริงกันเลยครับ ก็ลูบทำความสะอาด ขัดแต่งนะครับ พื้นผิวของสีพื้นเรียบเนียนดีแล้วนะครับ ก็มาลงสีตัวรถกันเลยนะครับ เอาแล้วก็มาบังกล้องซะงั้น ก็พ่นเที่ยวแรกนะครับ ในเที่ยวแรกก็จะยังไม่อัดนะครับ ก็จะเป็นการพ่นโปรยๆนะครับกึ่งอัดกึ่งโปรยก่อนในเที่ยวแรกนะครับ เพื่อเติม ชั้นสีขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่เที่ยวต่อไปเราจะได้พ่นอัดนะครับ พ่นทั้งหมดสองเที่ยวนะครับ เที่ยวแรกโปรยเที่ยวสองอัด เที่ยวที่สาม โปรยเม็ดโปรยเกล็ดนะครับ จากนั้นก็เคลียร์แลกเกอร์ครับผม พ่นสีทั้งหมดสามเที่ยว ในการซ่อมชิ้นงานตัวกันชนหน้าก็ จบ การเตรียมพื้นแล้วก็ลงสีตัวรถเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวบาดแผลนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่รอยขีดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นงานซ่อมด่วนนะครับ ถือว่างานซ่อมด่วนนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ สีพื้น สูตรแห้งแห้งเร็วนะครับ นี่ตัดมาอีกทีก็เคลียร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สองเที่ยวครับผม สีที่ใช้ก็เป็น หนึ่ง ดี หก นะครับของ รีโว ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มา ชมผลงานนะครับ หลังจากที่เคลียร์แลกเกอร์เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้ประกอบ